ก็สวัสดีเลยทุกคนวันนี้หนูก็จะมาสอนทำ Five Nights at Freddy's ซึ่งหนูชอบ ถ้าถ้าเรียกรู้ว่าหนูชอบตัวอะไรใน Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งนะทุกคนหนูจะชอบ หรือว่าภาคแรกนะทุกคนหนูจะชอบบันนี่นะนี่หนูจะสอนวาดนะทุกคน แบบหนึ่ง ก่อนเลยนะคะทุกคนก็วาดหูก่อนเลยบอกตามตรงนะคะ ว่าหูเนี่ยโคตรยากเลย วาดโคตรยากค่ะทุกคน ก็คือกว่าจะทำได้เป็นชั่วโมงนะทุกคน แล้วก็ตามไปด้วยปากนะทุกคน แล้วก็จะมีวิญญาณเด็กอยู่ข้างๆเนาะก็คือง่าย ๆเลยโอเค จากนั้นก็ทำเป็นมือนะทุกคนก็จะมีพวก endoskeleton นะทุกคนซึ่งเป็นไอ้พวก นั้นนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนรู้นะ นี่นะทุกคนหนูก็จะระบายสีไปแบบนี้เลย แล้วก็จะมีวิญญาณเด็กข้างๆนะทุกคนก็คือ ขึ้นชื่อว่า Five Nights at Freddy's ก็ต้องเป็นแบบนี้นะทุกคน วิญญาณเด็กดวงข้างนะทุกคนนี่ แล้วก็ทำให้เป็นแสงเงานะทุกคนจะได้เหมือนจริงมากขึ้น นี่ทำให้เป็นแสงเงานะทุกคน แล้วคลิปต่อไปนะทุกคนหนูจะวาดวิลเลียมออสตันให้ดูนะทุกคน หรือว่าไอ้ฆาตกรฆ่าเด็กตัวนั้นแหละ ซึ่งเกลียดมากเลย โอเคทุกคนก็เสร็จนะทุกคน ซึ่งปาไปสักประมาณ เอ่อยี่สิบสาม นาทีสามสิบนาทีได้มั้งคะ หรือไม่ก็ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีได้เนาะโอเคเพราะฉะนั้นก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีค่ะ